สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับช่องเจ๊ต้อยพาเพลินอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เจ๊ต้อยพาพี่พาน้องมากินข้าวค่ะพี่น้อง มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกันเลยเด้อค่ะ ได้นึ่งปลาจ้ะพี่น้องจ๋า นึ่งปลาแล้วก็ลวกผักบุ้งบ้านเฮาอะนะค่ะ ผักบุ้งนาบ้านเฮา แล้วก็ต้มบักเขือ นึ่งบักเขือใส่นำค่ะ บ่แม่นต้ม นึ่งบักเขือใส่นำค่ะ แล้วก็เฮ็ดแจ่วปลาแดกมาค่ะพี่น้องจ๋า นึ่งปลาเป็นปลาปึง เป็นปลาปึงเอือบ ซื้อแบบเขาเอือบมาเรียบร้อยค่ะ ปลาปึงแล้วก็ปลาจีนค่ะพี่น้องจ๋า นึ่งใส่กันเลยค่ะ ได้ข้าวเหนียวกล่องบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ ขออนุญาตเอากล่องข้าวลงข้างล่างเลยค่ะพี่น้องจ๋า กะสิมันย้อนแสงแหน่นิดหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ซ่างมันเถาะค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ นึ่งปลา จ้ำแจ่วเลยค่ะ อาหารบ้านๆ สุดเลิศหรู ก็สิได้ยินเสียงรถคือเก่าล่ะค่ะ นึ่งปลาจีนจ้ะพี่น้อง ระวังก้างเด้อค่ะ มันดีขนาดจ้ะ อันนี้ปลาปึงค่ะ คล้ายๆ ปลาเผาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขาดบ่ได้เลยค่ะ เวลากลับมาศรีสะเกษยามใด นึ่งปลาพวกเนี้ย เจ๊ต้อยมักแฮงค่ะ ตำแจ่ว ขั่วบักพริกดิบ ขั่วกระเทียม หอมแดง บักเขือเครือจ้ะ บักเขือเทศ ขั่วใส่กัน ตำปลาแดกชูรสลงแค่นั้นจ้ะ กินปลาให้ระวังก้าง ย้อนแสงแน่นะจ้ะพี่น้องจ้า บ้านเฮาปีนี้หาผักยากแน่เด้อจ้ะ มันแล้ง มันแห้ง คันอยู่รังสิตของบ่อึดผัก มาศรีสะเกษอยากอึดผักแน่ค่ะ ผักบุ้งนาเนี่ย ลวกก็แซ่บจ้ะ แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ แต่สมัยก่อนกับบ้านเฮาก็กินแต่ผักนี่แหละค่ะ มันหาง่ายสุด แดดคักพี่น้องเอ้ย นั่งกินนี่ในฮ่มก็จริงจ้ะ แต่ว่ามีแต่อายฮ้อน แสงมันส่องค่ะ นึ่งปลาจ้ำแจ่วนี่มันของสุดเลิศหรูแล้วค่ะ แต่ว่าปลาปึงมันหลายหลายพี่น้อง คันกินแบบนี้กินข้าวได้หลายค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เอาละจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ เจ๊ต้อยกับพาพี่พาน้องมากินข้าวค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมเลยค่ะพี่น้องจ๋า ได้นึ่งปลาลวกผัก ตำแจ่ว อาหารบ้านๆ มันสุดยอดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยก็อิ่มแล้วเนาะค่ะ จะขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ